พอเราประสบความสำเร็จก็ไปเติมเต็มชีวิตในเรื่องการท่องเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศ
กดแล้ว
นะ ยังไม่มีคนลาวได้ไปเดินทางเที่ยวกับกลุ่ม Successmore เลย พวกเราน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆเนาะ เดี๋ยวเดือนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นแล้วนะ แต่ยังไม่ประกาศเลยเดี๋ยวประกาศเดือนหน้า ให้ตื่นเต้นที่ The Success เลย ประกาศออกมาเนี่ยเอ้ยต้องไป นะต้องไป เดี๋ยวค่อยประกาศในเดือนหน้า สรุปก็คือ เรียนรู้จากระบบ เรียนรู้จากงาน เรียนรู้จาก upline วุฒิ โย เอก เรียนรู้ทำยังไงอะ ทำตามอย่างเดียวเลย เชื่ออย่างเดียว วางแผน ทำงานหนักไปคุยกับใครวางแผน เริ่มยังไง วางแผนยังไง ก็จะทำให้เราเก่งขึ้นเก่งขึ้น แล้ว วางแผนแล้วลงมือทำ มีปัญหาอุปสรรคเป็นไงครับ มาคุยกันใหม่ วางแผนกันใหม่ ทำอย่างนี้ซ้ำๆอ่ะ ภายใน6 เดือน วางแผนเป็นเพชรเป็นแพลตินัมได้เลย 6 เดือนนะ เป็นแพลตินัม ถ้าเป็นแพลตินัมก็รายได้ก็ 40,000 ถึง 70,000 ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย พอไหวนะ 40,000 ถึง 70,000 เขียมๆหน่อยนะ อย่าใช้สุรุ่ยสุร่ายนะ 40,000 ถึง 70,000 ก็ได้ไปเที่ยวกับ Successmore แล้ว ธุรกิจนี้มันง่าย ไม่รู้จะบอกว่าง่ายไง ถ้าเรามีความรู้ ความเข้าใจและมีทักษะพอ และมีพลังมากพอ มีความเชื่อมั่นมากพอ เชื่อว่าทำได้ไหม ใครรู้สึกว่ายากบ้าง ต้องอย่ารู้สึกว่ายากนะ เราเชื่อว่ามีคนต้องการโอกาสไหม มีคนที่ รู้สึกเหมือนเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากประสบความสำเร็จเหมือนเรา คนข้างนอกเนี่ยมีเยอะไหม
อืม
มีเยอะไหม มีหลาย เยอะมากเลย แต่คนเหล่านั้น ไม่มีโอกาส และคนเหล่านั้นก็ไม่รู้ว่า Successmore เป็นโอกาส เวลาเราไปคุยกับเขาเนี่ย เขาก็ ไม่รู้จักอะ ไม่มั่นใจ เขาไม่รู้เป็นโอกาส ยิ่งเขาไม่รู้ว่านี่เป็นโอกาส แล้วเราทำให้เขารู้ว่านี่เป็นโอกาส มันคือโอกาสของเรา ทำยังไงถึงจะเปิดใจเขาได้ รู้วิธีเรียบเรียงถ้อยคำ คำถาม เพื่อทำให้เขาเปิดใจทีละนิดไหม จนกระทั่งเขาเปิดใจแล้วเป็นไง เขาก็มาอยู่ในองค์กรของเรา เราก็ช่วยเหลือเขาว่าทำอย่างไรให้เขาค่อยเติบโต ธุรกิจนี้ เป็นธุรกิจที่เป็นโอกาสของผู้คน และพอเราเพิ่งเริ่มต้นในสปป.ลาวเป็นไงครับ โอ้โห ยิ่งเป็นโอกาสไง ถ้า Successmore เนี่ยนี่ เจ้าของบ้าน โทรคุยกันว่าทำสัญญาเช่ากี่ปี พอทำสัญญาเช่า5 ปี ไม่ได้เช่าแค่ปีเดียวแล้วเลิกนะ
ທ່ານຜູ້ໂດຍສານ ເຊີນຊາບ ສາຍການບິນໄທຂໍແຈ້ງ ໃຫ້ທ່ານ ຜູ້ໂດຍສານ ຊາບວ່າ
เช่า 5 ปี สมมติว่า ทำสัญญาเช่า 5 ปี
ຖ້ຽວບິນ TG574 ແລະ QV4574 ເຊິ່ງຈະເດີນທາງມາຈາກ ບາງກອກ
แล้วเราก็อยู่ในตึกนั้นเปิดมาแล้ว 4 ปี ตอนนี้อยู่ในช่วงปีที่ 5
ຈະໄດ້ລົງສູ່ສະໜາມບິນສາກົນວັດໄຕໃນເວລາ
ถ้ามอลาวเปิดไปแล้ว 4 ปี
20 ໂມງ 55 ນາທີ
แล้วมีใครมาชวนเรา
20 ໂມງ 55 ນາທີຂໍ ຂອບໃຈ Attention please, Thai Airways International
ยากไหมครับ มันผ่านไป 4 ปีแล้วอ่ะคนรู้จัก ซันมอเยอะแล้วอ่ะ
on flight TG574 and QV4574 departing from Bangkok
โอกาสก็ต้องน้อยลงถูกไหม แต่ นี่ ยังไม่มีออฟฟิศ เลย
will arrive at Thai Airport at
กำลัง จะเพิ่งเริ่มต้น อะไรที่ทำตอนเริ่มต้นเป็นไงครับ
20:55
ดีกว่าไหม
20:55. Thank you.
ก็ไม่รู้จะบอกว่าทำบุญมาด้วยอะไร
ເຊີນຊາບ ເຊີນ ຊາບ ສາຍການບິນໄທຂໍແຈ້ງ ໃຫ້ທ່ານ ຜູ້ໂດຍສານ ຊາບວ່າ
รู้จักซันมอตั้งแต่ ยังไม่มีออฟฟิศเลย
ຖ້ຽວບິນ TG574 ແລະ QV4574
ตอนทำนะ เดี๋ยวทีหลังขึ้นไปจับไมค์พูด
ເຊິ່ງຈະ ເດີນທາງ ມາຈາກບາງກອກ ຈະໄດ້ ລົງສູ່ ສະໜາມບິນສາກົນວັດໄຕ ໃນ ເວລາ
แบ่งปันประสบการณ์ ตอนทำซักเซมอนะ ยังไม่มีออฟฟิศเลย ยังต้องไปซื้อของอุดรเลย
20 ໂມງ 55 ນາທີ 20 ໂມງ 55 ນາທີ ຂໍ ຂອບໃຈ
อ้าวแล้วทำไมไม่มีออฟฟิศยังคนทำอ่ะ
Attention please, Thai Airways International on flight TG574
เชื่อไง ว่าจะมี เชื่อไงว่าจะสำเร็จ
and QV4574 departing from Bangkok
แล้วหลังๆก็มี แล้ว องค์กรเติบโต
will arrive at Thai Airport at
แล้วก็มีภาพของเราอยู่ในออฟฟิศซักเซมอ
20:55 20:55. Thank you.
อยากมีภาพติดอยู่บนออฟฟิศไหม ของสปป.ลาวนะ พอมีภาพนะ เราก็จะมีภาพของเราอยู่ใน Wall of Fame นะ ที่เป็นคนลาวนะ ไม่ใช่มีแต่คนไทย diamond diamond นะ มันจะตัดตำแหน่งหนึ่งที่เรียกว่าเอาพวกเราขึ้นนะ เนี่ยถ้าเป็นแพลตินัมก็ได้ขึ้น Wall of Fame แล้วนะ เตรียมถ่ายรูปรอๆสวยๆรอไว้ก่อนนะ พอเป็นแพลตินัมก็เอาขึ้นบอร์ดเลย ดีไหม ก็ช่วงจังหวะนี้แหละ ลุยสุดๆเลย จะมาแล้วซัสมอลแล้วเต็มที่เลย เราก็พยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องขึ้นกำลังขออย.อะไรต่างๆแล้วร้านที่นี่ก็จะเป็นแบบ pick and pay หยิบสินค้าใช้ เครือข่ายอื่นมาเห็นเราก็โอ้โหซัสมอลหยิบสินค้าลงตะกร้าเหรอ โอ้โหสุดยอดเลยที่อุดรยังไม่มีเลย มามีที่สปป.ลาวนะก่อนนะคนอุดรก็คงเคืองหมอสิทธวีเล็กน้อยนี่ก็ช่วยไม่ได้เนาะนะ
แต่ว่าอยู่ไทยมันก็หลายสาขาอยู่เนาะ
เพราะว่า ฮะ ก็มีหลายสาขาใช่ มี 18 สาขาในไทยชอบไหม Pick and Pay ดีไหมเคยเห็นของจริงหรือยัง ยังเหรอเห็นแต่ในรูปอ่ะ
แล้ว
ลาอะไร
เห็นอยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นนะไปถึงขอนแก่นมาแล้วเห็นแล้วที่ขอนแก่น ที่นี่ตึกใหญ่กว่าขอนแก่นอีก
อืมใช่
ในขอนแก่นก็อยากได้ใช่ไหมที่นี่ใหญ่กว่าขอนแก่นอีก ห้องประชุมก็ใหญ่กว่าอีกเอาละเพราะฉะนั้นขอนแก่นอุดรก็จะเคืองสปป.ลาวทำไมมีที่สปป.ลาวเพราะฉะนั้นต้องสำเร็จอย่างเดียวเท่านั้นนะ ก็เป็นกำลังใจ มีคำถามอะไร